สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานค่ะ รูปแบบง่ายๆนะคะ อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ดอกบัวไอลดาจิ๋วนะคะ นี่นะคะ ดอกเล็กๆจิ๋วๆนะคะ ใช้ริบบิ้นแค่3เส้นนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เรามาทำกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์2ขนาดความยาว90เซนติเมตรค่ะจำนวน3เส้น และริบบิ้นเบอร์2ขนาดความยาว30เซนติเมตรนะคะจำนวน2เส้นค่ะ เรามาเริ่มจากเส้นยาว90เซนติเมตรนะคะ นี่นะเราพับเข้ามาให้เหลื่อมกันประมาณ3เซนติเมตรแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวนะคะ ขึ้นด้านบนนะ เอาเส้นที่1จับมาค่ะ เส้นที่2สวมมาในเส้นที่1เส้นที่3ค่ะ สอดมาในรูที่1นะคะ อ้าออกค่ะ รวบเส้นที่2ขึ้นมาแบบนี้ นี่นะคะ ดึงเข้ามา นี่ค่ะ แบบนี้ เอาเส้นที่1ค่ะ พับขึ้นมา เส้นที่2พับมาค่ะ เส้นที่3นะคะ ดึงมาแบบนี้นะ สอดเข้าไปในรูนี้ นี่ค่ะ ดึงมาแบบนี้ พับมา นี่ค่ะ เราก็จะได้ริบบิ้น6เส้นแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่1ค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่2ทับเส้นที่1เส้นที่3ทับเส้นที่2ค่ะ นี่ค่ะ จะได้ริบบิ้นนะคะ3เส้นอยู่ด้านบนนะคะ แบบนี้ มือช้อนที่ฐานไว้ค่ะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับ3เส้นด้านบนไว้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้นะคะ ทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลง ค่ะ เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนแบบนี้ นะคะ เราก็จะเหลือริบบิ้น3เส้นสุดท้ายนี้นะคะ ต่อมาเราก็จะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดนะคะ เส้นนี้นะทิ้งลงค่ะ เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่1เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่1ค่ะ ทะลุรูที่2นี่ค่ะ ดึงเข้ามา ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ พลิกกลับด้านมาด้านนี้ จับขึ้นมา1เส้นนะคะ นับ1 2 3 4นะ พาดข้าม4เส้นนะคะมาแบบนี้ จับพาดข้าม4เส้นมา นะคะเราก็จะเหลือริบบิ้น4เส้นสุดท้ายนะคะ มันจะเหลือริบบิ้นข้างล่าง4เส้นแบบนี้นะ นะคะ เราก็จะเอาเส้นนี้ค่ะ ถัดมาเลยค่ะ ม้วนมาแบบนี้นะคะ แล้วมาสอดรูนี้ค่ะ นี่ค่ะ สอดรูนี้นะ นะคะ นะคะ สอดมาด้านนี้ นี่ค่ะ เส้นถัดมาค่ะ จับพาดมา สอดรูที่1ทะลุรูที่2นี่ค่ะ เส้นถัดมาจับโค้งมาค่ะ สอดรูที่1ทะลุรูที่3เส้นสุดท้ายค่ะ จับพาดมา สอดรูที่1ค่ะ ทะลุรูที่4นี่ค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ ดึงไล่ทีละเส้นมานะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ใส่เหรียญนะคะ ในขั้นตอนนี้เราก็ใส่เหรียญเข้าไปเลย นี่ค่ะ ได้แบบนี้เราก็ดึงค่ะ ดึงให้กระชับเลยนะคะ ดึงไล่ทีละเส้นไปนะคะ นี่นะ ดึงให้สวยงามนะคะ ดึงให้เป็นทรงสวยนะ ไหนที่ไม่สวยเราก็จัดให้สวยนะคะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะ ได้แบบนี้เราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ เราสอดลอด2เส้นไปนะคะ นี่นะ สอดไปตามแนวริบบิ้นแบบนี้ สอดลอด2เส้นไปตามแนวริบบิ้นเลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ จับริบบิ้นมา พับมาด้านหลังค่ะ1ครั้ง แล้วก็พับมาด้านหลังอีกครั้งหนึ่งค่ะ สอดลงไป นี่ค่ะ พับมาด้านหลัง แล้วก็พับมาด้านหลังค่ะ ก็สอดลงไป นะ เส้นสุดท้ายค่ะพับมาด้านหลังค่ะ แล้วก็พับมาด้านหลังอีกครั้งหนึ่งสอดเข้าไป นี่ค่ะ เราก็จะได้กลีบแบบนี้ นะคะพอเราได้แบบนี้นะเราจับตะแคงด้านนี้นะคะ จับตะแคงไปด้านนี้พับขึ้นด้านบนค่ะ ปิดเป็นกรวยแบบนี้นะคะข้ามหนึ่งเส้นนี้นะ นะคะเปิดเส้นนี้ออกมาสอดเข้าไป นี่ค่ะ นะคะดึงมาแบบนี้ ก็จะได้กลีบแบบนี้นะ พับขึ้นด้านบน ปิดมานะคะสอดเข้าไป นี่ค่ะ นี่ค่ะเส้นสุดท้ายนะคะสอดลงมาในรูนี้ก่อนนะรูที่1ก่อนนะคะ กลีบที่1นะคะแล้วก็สอดลงมาด้านล่าง นี่ค่ะ แล้วก็ดึงมาแบบนี้ เราก็จะได้กลีบแบบนี้นะคะ นะ นี่ค่ะพอเราได้แบบนี้ เราก็พับขึ้นด้านบน พับสอดขึ้นไปด้านบนอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะแล้วก็เปิดเส้นนี้ออก พับมาด้านนี้ ปิดเป็นกลวยมา สอดเข้าไป นี่ค่ะ นี่ค่ะเราก็จะได้กลีบแบบนี้ นะคะ พอเราได้กลีบแบบนี้นะ เราก็พับสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ นี่ค่ะ เราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง นะคะ แบบนี้นะ ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว30เซนติเมตรนะคะจำนวน2เส้นนะ ที่เราตัดเตรียมไว้นี้ค่ะแล้วก็สอดขึ้นไป นี่ค่ะ บิดมาแบบนี้ สอดไปค่ะ นะคะ พับขึ้นไป เสร็จแล้วก็สอดใต้ปลายริบบิ้นนี้นะคะขึ้นไปนะ นี่ค่ะ เส้นหนึ่งค่ะอีกเส้นหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลย ค่ะ สอดใต้ปลายริบบิ้นนี้ขึ้นไปนะคะนี่นะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะตัดปลายริบบิ้นทิ้ง นี่ค่ะ ดอกบัวไอลดาจิ๋วนะคะสวยๆของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ